มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จ๊ะ นงผณี ถูกผู้ใหญ่ในวงการต่อว่า หลายคนคงจะรู้จักดีอยู่แล้วนะคะสำหรับจ๊ะ นงผณี นักร้องลูกทุ่งสาวที่คนทั้งประเทศรู้จักกัน ซึ่งกว่าจะมาเป็นจ๊ะในวันนี้เจ้าตัวนั้นยอมรับว่าไม่ง่ายเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ สี่ เมษายน สองห้าหกสี่ เจ้าตัวได้มาเปิดใจผ่านรายการ Woody Show อี พี ที่ ยี่สิบสาม ของ Woody วุฒิธร มิลินทรจินดา เกี่ยวกับเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เพราะว่าต้องอดทนกับคำด่าทอมามากมาย จากทั้งคนนอกแล้วก็คนในวงการบันเทิงค่ะ โดยจ๊ะเผยนะคะว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเป็นงานที่หลายคนจะต้องไปเจอกัน จึงมีการนัดงานผ่านทางไลน์กลุ่มนะคะ ซึ่งจ๊ะเองไม่ได้เข้าไปอ่านตั้งแต่แรก จึงพิมพ์ถามไปว่าสรุปว่างานจัดกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ เจ้าของงานก็ตอบกลับมาว่ากลางคืนค่ะ แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ในวงการคนหนึ่งมาตอบว่าทำไมไม่อ่านตั้งแต่แรก อีลูกทุ่งซะเลอ ซึ่งในกลุ่มไลน์นั้นมีคนอยู่เกือบร้อยนะคะ ทำให้วันนั้นรู้สึกเสียใจอย่างมากค่ะ จริงๆก่อนที่จะมีคำว่าอีลูกทุ่ง จ๊ะเองเจียมตัวอยู่แล้วค่ะ เรารู้ว่าเกิดมาจากอะไร ในวงการนี้นะคะ ข้างหน้าฉากมันอีกอย่างค่ะ ข้างหลังฉากมันอีกอย่าง ซึ่งวันที่เราเกิดมาเป็นจ๊ะ คันหู และเข้ามาในรายการทุกคนสวัสดีทักทายกันดีค่ะ แต่พอหลังรายการมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเจอมาเยอะแล้ว จึงรู้สึกที่จะเจียมตัวกับคำว่าจ๊ะ คันหูอยู่แล้วค่ะ ยิ่งมาตอกย้ำกับคำว่าอีลูกทุ่ง ก็เลยรู้สึกว่าฉันอยู่ในที่ของฉัน ฉันมีความสุขอยู่แล้ว จ๊ะมีความสุขมากกับการได้ไปเล่นงานที่วัดแล้วก็งานต่างจังหวัด เพราะเขาให้เกียรติแล้วก็สนับสนุนจ๊ะมากๆค่ะ แต่ก็มีคนในวงการที่ให้กำลังใจ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ยืนเคียงข้างกันมาเป็นสิบสิบปีก็คือพี่ได๋ ไดอาน่า สนิทกันเพราะว่ามีโอกาสไปถ่ายรายการด้วยกันค่ะ ขณะที่ได๋ ไดอาน่ากล่าวว่าบางทีมีคนมาพูดกับไดนะคะว่า ไดนี่มันไม่ธรรมดานะ มันสนิทกับอีลูกทุ่ง เขาจะใช้คำว่าอีลูกทุ่ง ทุกครั้งก็จะเดือดขึ้นทันทีค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ชี้หน้าว่าใครเป็นอีลูกทุ่ง มันเป็นบาดแผลในใจของเขาที่มันลึกมาก บางทีเขานอนไม่หลับทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราทำได้แค่บอกเขาว่าตอนนี้คุณคือเบอร์หนึ่ง คุณอยู่ในสถานะที่เชิดได้อย่างเต็มที่ คุณทำงานหนักและผ่านเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมาแล้ว อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับสาวจ๊ะด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นมาได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ